20จะ20จ้า ฟักทองพี่ฟักทองมันม่วง จ้าขอบคุณครับ เลือกเลยพี่ฟักทองสังขยาใหม่ๆทุกอันพี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดนัดออมสินนะคะ ลิศพามาที่ร้านหน่อยขนมไทยค่ะ เป็นร้านขนมไทยนะคะ กล่องละ20 บาท
ขนมด้วงขนมเหนียว อันนี้เป็นมันม่วงพี่มันม่วง จ้ะตามได้ครับ มันม่วงขนมมันโอเคเป็น 40 บาท
ขนมน่ากินนะคะ เริ่มเลยถั่วแปบค่ะ
20จะ20 3 อย่าง50ครับ
3 กล่อง 50 บาท
ใช่
ขนมต้มนะคะ
ขายถูกมากร้านนี้
น่าขายถูกค่ะ
ร้านนี้ขายถูกครับอร่อยด้วย
20 บาทนะคะ อันนี้ขนมกล้วย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขนมด้วง อันนี้ตะโก้เหรอคะ
ใช่พี่ตะโก้ครับ
โหกะทิช่ำๆ ขนมชั้นค่ะเพื่อนๆ ขนมมัน อุ้ยนี่ลิศเริ่มเรียกถูกหมดแล้วนะ เมื่อก่อนเรียกงงๆ อันนี้คือ
อันนี้เป็นไอ้ข้าวเหนียวหน้าตัดครับข้าวเหนียวตัด
ข้าวเหนียวตัดนะคะ เป็นหน้ากะทิ อันนี้ขนมมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ขนมมันขนมฟักทอง
อันนี้ขนมเหนียวใช่ไหมที่
ขนมเหนียวครับ
มีน้ำราดค่ะ แล้วก็มีข้าวพองๆนะคะ อร่อย
20พี่
แล้วก็
ดูก่อนได้นะครับ
ฟักทองสังขยาทำไมมาร้านขนมไทยแล้วแอบกลืนน้ำลาย
ครับ จาก30พี่2 อันไส้กล้วย จากหนึ่งชุดเนาะ
ขนมเทียนเชิญค่ะ
20พี่ใหม่ๆเลยพี่ ไม่อันนี้อ๋อขอโทษจ้ะใส่ไส้เนาะครับ
นี่คน สายหวานนะคะ คนรักขนมหวานไม่ควรพลาดนะคะ คนรักขนมไทยนะคะ ร้านนี้ขนมไทยน่าทานมาก
เรียบร้อยจ้า
ใส่ไส้ขายยังไงอ่ะ
ชุดละ30 บาทพี่
30 ม
มี 5 ชิ้นพี่
ี 5 ชิ้นนะคะ
ขนมมาจากราชบุรีพี่ขนมอร่อย
ขนมของราชบุรีค่ะเพื่อนๆ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดขายยังไงเอ่ย
ชุดละ 30พี่สองมัด
อ๋อ ตรงนี้ 30 นะคะ
ใช้กล้วยพี่
ขนมเทียนนี่ก็ชุดละ 30 ฮะ
ชุดละ 35 5 ลูกพี่ลูกละ 7 บาท
ลูกละ7 บาท
ใช่จ้ะ
เพื่อนๆลูกใหญ่อันนี้ เขาเรียกใส่อะไร ชิวคักหรือเปล่า
ชิวคัก
ชิวคักนะคะ
ร้านนี้อร่อยมากพี่
โหอยากกินขนมเทียนจังเลย <laughs> เอาขนมเทียนชุดหนึ่งนะคะ
ครับผมครับ
อยากกินขนมเทียน อันนั้นเป็นเปียกปูนนะคะเปียกปูน
อันนี้เปียกปูนพี่
เปียกปูนจะมีสีดำกับใบเตยค่ะ เปียกปูนแบบสีดั้งเดิมเลยนะคะ น้องไปตลาดไหนบ้าง
ไปกระทรวงการคลังพี่
วันอะไรคะ
วันจันทร์กับวันศุกร์ครับพี่
วันจันทร์กับวันศุกร์อยู่กระทรวงการคลังค่ะ ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ วันอังคารเหรอคะ
วันอังคารไป อาคารล็อกเล่คลองเตยพี่
ล็อกเล่นะคะคลองเตยตึกล็อกเล่ค่ะ วันพุธ
ปูนไทย SCG
ฮะ
ปูนซีเมนต์ไทยบางซื่อพี่
ปูนซีเมนต์ไทยบางซื่อนะคะ พฤหัสอยู่ที่ตลาดนัดธนาคารออมสินค่ะสำนักงานใหญ่สะพานควายนะคะ
ออมสินนะพี่
วันศุกร์อยู่กระทรวงการคลังเสาร์อาทิตย์ไปไหนคะ เสาร์อาทิตย์
กระทรวงการคลัง
วันเสาร์อาทิตย์อะคะ
นอนพี่นอน
<laughs> โอเคพักผ่อนนะคะ
ทำ ดินอน
เสาร์อาทิตย์พักผ่อนค่ะก็เพื่อนๆถ้าอยากสั่งนะคะทำบุญ ออกงานโรงทานนะคะสามารถโทรติดต่อได้ที่คุณเต๋าเบอร์โทรตามนี้เลยเนาะ
ครับผม
063-627-7060 ค่ะ
ครับผม
20 บาท
20 บาทพี่ร้านนี้
3 กล่อง 50 ด้วย
ใช่พี่
เพื่อนๆน่าเอาไปทำบุญนะคะแล้วก็หรือใส่บาตรก็ได้นะคะ ตลาดนัดธนาคารออมสินมีทุกวันใช่ไหมคะ
มีทุกวันครับพี่จันทร์ถึงศุกร์จันทร์
มี จันทร์ถึงศุกร์เลยก็เป็นตลาดเช้าใช่ไหมคะ
ครับผม
ถึงประมาณ
บ่ายสอง
เป็นตั้งแต่เช้านะคะถึงประมาณบ่าย 2 โมงตลาดก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ
ครับผม
ตามธนาคารเลยนะคะ สามารถเข้ามาได้2ทางค่ะนี่ตรงนี้ทางถนนสุทธิสารนะคะถนนสุทธิสารก็คือข้างๆสี่แยกสะพานควายค่ะเพื่อนๆประมาณซอย1หรือซอย2นะคะตรงเนี้ย นี่บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เข้ามาอีกทางหนึ่งก็คือทางหน้าธนาคารเลยนะคะธนาคารเดินตรงเข้ามาทางซ้ายมือนะคะเพื่อนๆซ้ายมือจนสุดเลย ของกินครบนะคะแล้วก็น่าทานด้วย
20 จะ20จ้า
จริงๆอยากกินหลายอย่างจริงๆแพ้ขนมไทยมากเลยค่ะเห็นที่ไหนก็อยากกิน
ร้านนี้สายหวานพี่
สายหวานค่ะสายหวานไม่ควรพลาดนะคะร้านนี้ เปียกปูนกะทินะคะ
เปียกปูนกะทิพี่ใกล้จะหมดแล้ว
เปียกปูนกะทิมีด้วยนะคะแล้วก็หม้อแกง
จัดตัวเอง30ตัวเอง ได้รวมได้ตัวเอง
รวมกันก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเอานี้กี่ชิ้น2 3โอเคชิ้นเดียว จะลดให้ตัวเองเลย มีพกไม่เป็นไรลดให้ตอนนี้ใจดีอยู่แล้ว
หุยเอารวมกันบ้างได้ไหม <laughs> เอาขนมเทียนอันนี้3อย่างเนี่ยค่ะ
ได้พี่ ได้พี่
เอาชุดหนึ่งเท่าไหร่ก็ได้
เที่ยวเลยนะเที่ยวเลยใช่ปะ
เอาเลยเอาเลย กลัวไม่ได้กินอีกละ
2 2
เอาใส่ไส้อันเดียวใส่ไส้อันเดียวแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
26 เอาใส่ได้อันเดียวแล้วก็โอเค
ค่ะ มีอะไรน่ากินอีกอ่ะ
35 บาท
ค่ะ มีตัวไหนที่เปียกปูนอร่อยไหม
แต่คุณอร่อยพี่
เอาด้วย
20ไว้พี่เอา15 บาทพอลดได้5 บาท
อุ้ยไม่ต้องลดราคาเดี๋ยวกำไรไม่ได้นะ
ไม่ไรพี่ไม่ไรเอาลดให้เอา50 บาทพอ
เอาขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวกำไรจะไม่ได้ใจดีด้วยนะคะร้านนี้
ร้านนี้ใจดีพี่ ร้านนี้ใจดีพี่คนขายหล่อครับ
ดูหน้าคนขายนะคะถ้าเห็นนะ
คนขายหล่อ
<laughs> ถ้าเห็นนะคะวิ่งเข้าหาเลยนะสายหวาน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ20 20จ้ะพี่จ้ะใส่ไส้30จ้ะพี่5 ชิ้น30 บาทพี่ใหม่ๆเลย30จ้ะ เอาหนึ่งชุดนะพี่เนาะ20จ้ะ20จ้ะ ครับผมครับขอบคุณครับพี่
หอมน้ำไม่นี่มากเลย หอมน้ำข้าวหมูทอดร้านนี้มากเลยนะคะเป็นขาหมูทอดกรอบ อยู่ข้างๆกันนะคะร้านขาหมูทอดกรอบลิศมีคลิปนะคะเพื่อนๆ
20 บาทนะจ๊ะทุกคนได้ครับ
เบอร์โทรอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ
กินขนมไหมจ๊ะทุกคนได้นะ
063-627-7060 นะคะรับออกงานนอกสถานที่นะคะจัดทำขนมตามงานต่างๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ผมชอบวันนี้เขาหยุดอะพี่ขอโทษที
สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
บ่อยมาก จ้าจ้ะ ครับผมครับแวะอาทิตย์หน้าจ้ะ20 20จ้ะ20 บาทจ้ะใหม่ๆเลยจ้ะ ขนมไหมจ้าทุกคนได้นะครับ